ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງໃກ້ທາງໄກ ລາວໄທ ແລະກະຕ່າງປະເທດນຳເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາພົບມາພໍ້ກັບບ່າວລົດ Channel ອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນອາທິດພີ່ນ້ອງເນາະ, ວັນທີ 4 ມົກກະລາ 2569 ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວລົດກະກາບສະຫວັດດີປີໃໝ່ອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍໃຫ້ປີໃໝ່ນີ້ເປັນປີໃໝ່ທີ່ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຄິດສິ່ງໃດກະໃຫ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເນາະ. ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີພີ່ນ້ອງເນາະ, ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ, ບ່າວລົດກະຈະພາພີ່ນ້ອງເລາະຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວລົດຈະພາພີ່ນ້ອງເລາະໄປຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງເນາະ, ແລ້ວໄປເບິ່ງໄປຊົມບັນຍາກາດຕະຫຼາດ. ຕະຫຼາດກະບ່າວລົດກະໄປຫຼາຍຄັ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ, ກະລອບນີ້ກະຈະພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງໄປຊົມອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເລີ່ມຕົ້ນປີໃໝ່ພີ່ນ້ອງເນາະ, ຕາມບ່າວລົດໄປເບິ່ງໄປຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວລົດແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາ ໄປເບິ່ງໄປຊົມບັນຍາກາດພ້ອມໆກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ.
ตอนนี้บ่าวลดกะมาฮอดตลาดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นบ่าวลดกะจะได้เอารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปฝากไว้พี่น้องเนาะ กะเสียค่าฝาก 10 บาทพี่น้องเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาได้เอารถเข้าไปฝากไว้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ บ่าวลดก็จะได้พาพี่น้องไปเลาะไปเบิ่งไปชมบรรยากาศตลาดพร้อมๆ กันเลยพี่น้องเนาะ
อะไร ก็เดินวนก่อนไป ได้เลยค่ะ เลือกได้เลยค่ะ
เหมือนกันไหม
อันนี้เหรอ
เออเหมือนกันนะ
เหมือนกันแหละ
เออ
นะคะมีทอนไหมคะ
สแกนได้นะคะลูกค้า
เดี๋ยวหนูไปแลกตังค์นี่หนูมาเอา
เอาฝากไปก่อน
ได้ได้จ้ะ
ได้เลยค่ะ
ตอนแรกวันนี้จะทำไก่ทอด มะนาวส้มนะ
โอ้อร่อยจัดโอ้โห รอเวลาไม่ได้ด้วยทุกอย่างมะขามแห้งอย่างเงี้ยก็รอเวลาไม่ได้ เรื่องเวลาสำคัญ
เอาไปก่อน
ไอ้คนจ้า
นี่นะ
ถูกจากบาท ได้ตรงปลา ตัว 120
10 บาทเลยจ้า เฮ้ยมีใครโอน5 บาทวะ
น่าอร่อย แพงใช่ป่ะ เขาไปจะแซ่บเลย เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวแต่ไว้กิน
ไก่ต้นไก่ห่อครับ
เอาใส่ เอาเป็นกับข้าวไหม
ก็เป็นกับข้าว
เอาเป็นกับข้าวพี่
เอายัง
อันนี้อะไรครับ
กะเพราไก่
ข้าวกะเพราไก่ ไป
กับข้าว30 บาทนะ กระหล่ำนะ
ไม่ถึงว่า
ฮะ เคี่ยวเลย
เอามือใช่
เอา ชีสบนน่ะ เออนั่นน่ะ
อันนี้เดี๋ยวกัน
เอาชีสอีก เอาธรรมดาด้วย
ไหน
เนี่ย
เดี๋ยว
นั่นนั่นตรงกลางเออนั่นแหละ สองอัน
อันนี้น้ำกรอบ อันนี้ชีส
ไปไป เดินไปเลยเดินไปเลย
ครีมนี่ครีมอะไรหรอ
เอาเหรอ แล้วแต่ เอาดิ
มันไม่ร้อนใช่ไหม
ชอบเอา
50เอง นี่ไงกินสิ ไส้กรอกก่อน
นี่ก็ได้
เออเดี๋ยวซูชิยักษ์อันนี้เขาซูชิยักษ์
หยิบไปเลย เอาแล้วแต่เอาเลือกไปเลย
อิ่มเลย ได้ปลา
หลังจากที่เราได้เลาะชมบรรยากาศตลาดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ซื้อของอยู่ของกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้เวลามา นั่งเล่นเนาะพี่น้องเนาะหรือว่านั่ง พักจักคราวหนึ่งพี่น้องเนาะ เราก็จั่งสิค่อยกลับเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวลดก็กำลังกินลูกชิ้น ลูกชิ้นไม่ใช่ลูกชิ้นไส้กรอก ไส้กรอกหนึ่งพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องเนาะ10 บาทพี่น้องเนาะก็คือไม้ละ10 บาทบ่แพงพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า ประเทศไทยนี่เหมาะ พี่น้องก็คือ ค่าครองชีพกับ ค่าแรงนี่ สมดุลกันพี่น้องเนาะ ครับประมาณนี้พี่น้องเนาะ
กินจุดอ้วน แนมกล่อง
หลังจากที่บ่าวลดก็ได้นั่งพักเซาเมื่อยเซามีแรงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นที่เรียบร้อย เฮาก็จะได้พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมด้านหน้าเดอะมอลล์ท่าพระนั่นเองพี่น้องเนาะ นี่ตรงข้ามนี่ก็คือเป็นเดอะมอลล์ท่าพระพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวลดอยู่ฝั่งตลาดพี่น้องเนาะ ก็คือฝั่งตลาดเดินเล่นนั่นเองเนาะ ตอนนี้บ่าวลดกะอยู่เทิงบนสะพานลอยพี่น้องเนาะ ก็คือสะพานลอยข้ามไปเดอะมอลล์ท่าพระนั่นเองพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวลดอยู่ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ วิวสวยงามเลยพี่น้องเนาะ ข้างล่างนี่เป็นตลาดเดินเล่นพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดจะพาพี่น้องมาเบิ่งไฟพี่น้อง ไฟบนสะพานพี่น้องเนาะ ประดับสวยงามมากเลยพี่น้องเนาะ เดอะมอลล์กะจะเป็นทรงคล้ายๆ กันพี่น้องเนาะ เพิ่นกะจะประดับไฟแบบนี้เนาะ บ่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์ท่าพระ เดอะมอลล์บางแคเนาะ สาขาเนี่ย คันคำว่าเดอะมอลล์นี่ก็เพิ่นกะค่อนข้างที่จะการประดับประดาดอกไฟเนาะ เป็นทรงเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบรรยากาศถนนพี่น้องเนาะ ที่บ่าวลดถ่ายนี่ก็คือมุ่งหน้าไปพระราม 3 พี่น้องเนาะ อันนี้เป็นด้านหลังพี่น้องเนาะ ด้านหลังเฮากะมุ่งหน้าไปวงเวียนใหญ่พี่น้องเนาะ บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้บ่าวลดก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวลดจนจบเนาะ บ่าวลดก็จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง